การกองทุนการศึกษารุ่นที่ 3 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ชีวศึกษาและ ปัญหาข้อขัดข้องที่เกิดขึ้นในโอกาสนี้ก็ผมจึงขอต้อนรับท่าน
3 ในปีการศึกษา 2564 ผลการทดสอบเฉลี่ยร้อยละ 49
มหาวดีนะครับ ซึ่งอยู่ในตำบลสายตะกูนะครับอยู่ในกลุ่มโรงเรียนเดียวกันนะครับ ก็ โรงเรียนนิคมสร้างตัวเอง5นั้น เป็นโรงเรียนที่ให้ผมได้เกิดนะครับเป็นโรงเรียนที่ผมบรรจุเป็นครั้งแรกนะครับ ถึงก็เรื่องของอาคารนี้อาคารเมื่อก่อนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ ก็มีบางอาคารนะบาง
เพื่อให้การประเมินคุณภาพการศึกษาเที่ยงพูดง่ายๆนะไม่ใช่คัดแต่เด็กเก่งข้อสอบแล้วคะแนนของตัวเองสูงแล้วไม่เอา นะ
ทำเป็นรูปเล่มรายงานการจัดการเรียนการสอนในอีกส่วนหนึ่ง และลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านได้
ครูมีศักยภาพและประสิทธิภาพ มีเจตคติที่ดีต่อการปฏิบัติงาน สถานศึกษาผ่านการประเมินคุณภาพจากหน่วยงานภายในและภายนอก ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านน้อยหนองหว้ามีการดำเนินงานตามโครงการคุณธรรม จริยหลังจากดำเนินงานทุกภาคเรียน และในปีการศึกษา 2565 เด็กหญิงพิชญชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. รางวัลขันวาดภาพระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 4
กราบเรียนท่านพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี
ท่านอาจารย์อาวุโสพี่กวีกับพี่สุรศักดิ์ช่วยชี้แนะนิดหนึ่งครับ อันนี้ที่ผ่านมาคือที่นี่ใช้การศึกษาวิเคราะห์เป็นรายบุคคลเป๊ะตรงกับหลายโรงเรียนนะครับ การจัดสภาพให้เอื้อต่อการเรียนการสอน